สวัสดีครับ FC กำลังเดินทางกลับ สำนักงานกฎหมายนะครับ ที่ซอยรามคำแหง 43/1 นะครับก่อนกลับก็จะแวะรับพัสดุ ที่นิตินะครับ ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าวันพุธนะครับฝั่งขาเข้านะครับ ถนนโล่งนะครับ ก็มีดอก ไม้นะครับทองอุไรสีเหลืองอร่ามเลยนะครับ FC ฝั่งนู้นเป็นขาเข้าลาดพร้าวนะครับ ฝั่งนี้มันย้อนแสงฝั่งนี้เป็นขาออกนะครับ แต่ฝั่งนี้ ให้ดูก็เลยถ่ายภาพด้านหลังให้ดูนะครับ รถที่จะเลี้ยว กลับรถหรือเข้าซอย ลาดพร้าว112ต้องชิดขวานะครับ ไม่งั้นก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องอยู่เลนขวาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ต้องผ่าน เยื้องๆลาดพร้าว87นะครับถึงจะชิดซ้ายชิดขวานะครับ ตรงนี้มีห้องว่างให้เช่าด้วยนะ FC For rent นะครับมีที่จอดรถด้านหลังอย่างนี้น่าเช่านะว่างให้เช่า มีที่จอดรถด้านหลังนะ 0819266178 นะครับเบอร์โทร อย่างนี้น่าเช่านะ แอดอยาก จะมาเช่าเปิดสำนักงานกฎหมายแต่ว่ามันก็ต้องดูทุนทรัพย์ก่อนนะครับ จริงๆอยากซื้อสด อยากซื้อโอนสดแล้วก็เป็น asset ของเราเลยนะครับไม่ต้องไปเช่านะครับก็เก็บเงินอยู่นะครับ จะซื้อเป็นคล้ายๆกับว่า สถานที่ประกอบการอะไรสักอย่างนะต้องดูก่อนดูทำเลนะครับแล้วก็เปิดเป็นออฟฟิศนะครับเป็นสำนักงานกฎหมาย นะครับ เป็น เพื่อที่จะให้ขยายงานแล้วก็มีน้องๆนะครับ ที่จบใหม่หรือกำลังที่จะ ฝึกงานเพื่อที่จะสอบตั๋วปีนะครับตามที่แอดเคย เป็นทนายมาสมัยแรกๆนะ ไปฝึกงานขอฝึกงานเขานะครับฝึกในสำนักงานปีหนึ่งถึงจะไปสอบ ตั๋วปีได้ใบอนุญาตว่าความนะครับมันต้องใช้เวลาใช้ความมานะความอดทน นะครับหัวหน้าจะใช้ให้ไปไหนทำอะไร ทำหมดนะครับยื่นคำร้องไปติดต่อหน่วยศาลนั่นศาลนี่ไปมอบฉันทะไปนู่นไปนี่ไปหมดนะครับ รวมทั้งหัวหน้าตามงานเหมือนงานบังคับคดีนะครับตาม นี่สินี่นะครับตามบังคับคดี เราก็ต้องทำเพราะว่าหัวหน้าเขาจ่ายเงินเดือนนะตอนที่แอดฝึกงาน โชคดีว่าหัวหน้าจ่ายตอนนั้นปี 42นะจ่ายน่าจะ ประมาณ 7-8 พันนะถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าให้เยอะมากเพราะว่าเราทำงาน ให้กลุ่มบริษัท เขาเรียกว่าไฟแนนซ์นะ ถ้าจำไม่ผิดกรุงไทยธนกิจนะครับแล้วก็แบงก์ธนาคารสมัยนั้นเขาเรียกว่าธนาคาร ที่อยู่สวนมะลิจำไม่ได้ว่าธนาคารศรีนคร FC ธนาคารศรีนครธนาคาร นครหลวงไทยนะครับอยู่ที่เปลี่ยนชื่อใหม่หมดนะครับ สมัยก่อนนะครับก็ยื่นฟ้อง บัตรเครดิต นะครับต่างๆสินเชื่อ ส่วนของกรุงไทยธนกิจไฟแนนซ์ก็ฟ้องคดีเช่าซื้อ ซึ่งเข้ามาในสำนักงานรู้สึกว่า เป็นร้อยๆคดีเลยนะครับต่อเดือน ทนายทำไม่ทันนะถ้ามีคนสองคนทำอย่างน้อยก็ต้อง 7-8 คนขึ้นไปถึงจะทำทัน ก็เลยช่วงนั้นมันใช้วิธีการไม่ได้มี e-filing ไม่วิธีการยังโบราณอยู่เนาะในทางศาลยังไม่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้ถามว่า101อ่ะทนายแค่คนเดียวก็ทำได้นะ พอฟ้องมีระบบการฟ้องที่ทันสมัยขึ้นเนาะ อาจจะ ไม่ยุ่งยากนะครับเหมือนสมัยก่อนต้องวิ่งไปศาลเองอะไรเอง แม้แต่เสียค่าธรรมเนียมศาล20 บาทต้องต่อคิวเสียสมัยนี้ไม่ต้องเสียค่าคำร้องนะครับยูซี มันเป็นอะไรที่วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็เล่าบรรยากาศให้ฟังเนาะโอ้โหรถเมล์ฝั่งนู้น FC เห็นไหมครับ แอด เอาหันกล้องไปทางถนนขาเข้าเนาะเมื่อวานก่อนก็มาล้างรถที่นี่นะครับ car wash 200 บาทรถใหม่เอี่ยมสะอาดเอี่ยมอรไทยนะสีเห็นไหมครับ เอี่ยมสะอาดกระจก ข้างหน้าข้างในดูดฝุ่นสะอาดมี ผ้ามีกระดาษซับ ความสะอาดให้เรานะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เขาบริการดีนะที่คาแคร์ตรงลาดพร้าว112ถ้าใครอยู่ย่านนี้ก็มาล้างได้นะ ดีกว่าที่ไปล้างคาแคร์ธรรมดาธรรมดานะอาจจะไม่ได้บริการแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเลี้ยวเข้าซอยลาดพร้าว112ก็อาจจะไป43/1รามคำแหง43/1แล้วก็อาจจะไปรับพัสดุก่อนที่จะไปเคลียร์งานนะครับ ก็เป็นช่วงเช้า วันพุธนะอิ่มอกอิ่มใจได้ใส่บาตรพระสงฆ์แล้วอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้มารับบุญทั้งหลายก็เพื่อที่จะ เกื้อหนุนให้แอดมีแต่ความสุขความเจริญในครอบครัวนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความปรารถนาแล้วก็ แผ่บุญไปให้ FC ในช่องด้วยถ้า FC ท่านใดมาดูในคลิปในนี้นะครับขอให้ FC ได้รับผลบุญด้วยเนาะ ก็เกื้อกูลหนุนนำให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีทรัพย์สินเงินทองไหลนองเทมานะครับ ก็พูดคุยกันสักพักนะครับ เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์ลงคลิปแล้วเพราะว่าจะเข้าซอยนะซอยที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถ เพราะมันจะแคบแล้วก็คนเดินทาง เรียกว่าคนเดินเท้าเยอะนะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งคนเดิน ก็ได้มีโอกาสทำคลิปนะครับ แอดออกมาข้างนอกเมื่อไหร่ก็ได้ทำคลิปนะครับ วันนี้มีศาลแขวงนนทบุรีบ่ายประมาณสัก 4:30 ในคอร์ตแล้วก็พรุ่งนี้ ตามตารางจริงๆน่าจะเป็นศาลแขวงอุบลราชธานีนะ ศาลแขวงอุบลหรือไม่ก็ศาลถ้าจำชื่อศาลไม่ผิด ศาลแขวงอุบลไม่ก็ศาลยโสธร ต้องดูก่อนนะน่าจะเป็นแขวงอุบลมากกว่าก็เป็นคดีที่ฟ้องไว้นานแล้วนะครับ โอเคนะครับ รถเคลื่อนแล้วขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมครับสวัสดีครับ